สวัสดีค่ะ คิน ฐิตินะคะ วันนี้นะคะ คิน ฐิติเนี่ยจะพามาชมเป็นตลับพระพุทโธน้อยพิมพ์เล็กคุณแม่บุญเรือนนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะเป็นตลับทองงานร้านพรประภานะคะ สภาพดีเลยนะคะ เดี๋ยว zoom in นี่นะคะเป็นตลับทองนะคะ มือสองไม่มีค่าแรงค่าซีนะคะ งานสวยสภาพดีนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเขานะคะ ทั้งใบเนี่ยเขาเป็นแบบไม่ยกซุ้มนะคะ ถูกใจสายแบบมินิมอลมินิใจนะคะ แล้วก็ตลับทรงสำหรับใส่พระพุทโธน้อยเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทรงที่เวลาเข้ามาทีไรก็หมดทุกทีนะคะ เป็น hot item เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ด้านข้างนะคะปิดสนิทดีแกะลายสวยนะคะ ชึบ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ ทั้งสองด้านเลยแกะลายเหมือนกันนะคะ สวยงามนะคะ งานสวยคุณภาพสวย นี่นะคะ แล้วก็ด้านบนห่วงเขานะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ ทั้งสองด้าน แล้วก็ด้านล่างนะคะ ด้านล่างบานพับต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ นี่ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะ อันนี้เราจะสังเกตนะคะ ทรงของพระพุทโธน้อยเนี่ยเขาจะไม่ใช่สามเหลี่ยมตรงๆนะคะ เขาจะเป็นแบบสามเหลี่ยมมีความโค้งมนอย่างนี้นะคะ เป็นทรงที่สวยมากนะคะ พี่เจ้าของเดิมบอกใส่พิมพ์เล็กมานะคะ ชึบถ้าให้ชัวร์ก็ให้คินส่งขนาดความกว้างความสูงขององค์พระมาให้คิน ฐิติเทียบได้นะคะ เดี๋ยวคินเทียบให้นะคะ ชึบ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ชึบแล้วก็ขนาดด้านในนะคะ พอดีว่ามันแน่นมากไม่ได้เอาที่เปิดมานะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยววัดขนาดไว้แล้วนะคะ ความกว้างด้านในนะคะ ตรงที่ฐานนะคะ จากซ้ายไปขวาอยู่ที่ 1.7 เซนแล้วก็ความสูงด้านในนะคะ จากล่างไปบนนะคะ อยู่ที่ 3 เซนนะคะ แล้วส่วนหน้าจอนะคะ ขนาดความกว้างหน้าจออยู่ที่ 1.5 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงความกว้างที่ฐานของหน้าจอ 1.5 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงของหน้าจออยู่ที่ 2.7 เซนค่ะ น้ำหนักของใบนี้นะคะ น้ำหนักกำลังดีด้วยนะคะ ไม่หนักจนเกินไป ไม่เบาเกินไป 12.06 กรัมนะคะ ใส่เป็นพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนพิมพ์เล็กนะคะ หรือจะเป็นพระรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงค่ะใบนี้เป็นตลับทองงานร้านพรประภานะคะ ท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองมือสองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งสอบถามได้ทางไลน์ @TK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร 0899866685 ค่ะร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพาณิชย์งามวงศ์วานร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยนะคะเผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องไม้ทองคำคิน ฐิติก็ยินดีรับเช่าค่ะวันนี้คิน ฐิติขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คิน ฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ